วันนี้นะคะ วันนี้นะคะเขตจะต้มจืดค่ะ เต้าหู้ขาว หมูสับ แล้วก็ตับหมูค่ะ
อย่าดึงกันนั้นเลย
เนี่ย อันดับแรกทำน้ำซุปก่อนเลย น้ำซุปก็ไม่ยากไม่ง่าย ก็แค่ใส่กระเทียม เอ่อรากผักชี ทุบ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  แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็พริกไทย รสดี ซีอิ๊วขาว น้ำตาล น้ำกระเทียมดองค่ะ เกลือค่ะ ใส่ลงไปเลย ไม่ใส่น้ำปลานะ แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำแล้วก็เอามาตั้งไฟให้เดือด พอเดือดแล้วเราก็ใส่เต้าหู้ขาว แล้วก็หมูบด หมูสับอ่ะ หมูสับเราก็ปรุง ปรุงพอ ปรุงเครื่องปรุงแล้วนะ ปรุงด้วย เอ่อ พริกไทย ซีอิ๊วขาว เอ่อ แล้วก็ผงชูรส ขยำ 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 แล้วก็หมักเอาไว้ แล้วก็พอน้ำเดือดแล้วเราก็มาเอา เอ่อ หมูบดอะ ทำเป็นก้อนๆใส่ลงไป แล้วก็ใส่เต้าหู้ขาว แล้วก็ตับ ตับเราก็หั่นบางๆ แล้วใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วพอสุกแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ไอ้นี่ เอ่อ ต้นขึ้นช่ายทีหลัง อันนี้สุกพร้อม พร้อมกินแล้ว อืม น้ำซุปหวานมากเลย อร่อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ เอ่อ ต้นขึ้นช่ายลงไป แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ
เวลาคอยว่าอย่าเอาคอยว่าเอาบ่ได้เพราะว่ามันแตะเด้อันยังบ่ทันกันแตะนะเอาได้สินะเบิ่งไปหาหน่วยบ่ชุกหน่วยดิบบ่มีบ่แถวนี้
เนี่ย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย
มันตกอยู่แห่งทอดคุณว่าน้ำอะบัดนี้เย็นละงามเลยอะ
ต้มจืด หมูสับ เต้าหู้ขาว เต้าหู้ไข่ แล้วก็ตับหมูค่ะ